เผยภาพเรนเดอร์ชุดใหม่ของ HUAWEI P50 Pro+ กล้องหลัง 5 ตัว ตีตา Leica พร้อมกับเลนส์ Ultra Wide 18 มิลลิเมตรและซูมได้ไกล Qualcomm เปิดตัว Snapdragon 780 ชิปเซ็ตตัวใหม่ บนเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตร รองรับ Wi-Fi 6 และ 6E รวมถึง Bluetooth 5.2 Huawei FreeBuds CI หูฟัง True Wireless พร้อมระบบตัดเสียงแบบ ANC และแบตใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง ในราคาประเทศไทยเพียงแค่ 2,799 บาทเท่านั้นครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆ ในแวดวงไอทีกันเป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับ ในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆ ทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันนะ มาที่ข่าวแรกครับ เราไปที่โทรศัพท์มือถือเรือธงของหัวเว่ยกันบ้าง ย้อนกลับไปเมื่อช่วง 2 สัปดาห์ที่ผ่านมา สื่อต่างประเทศหรือ Ad-on-Leak ได้ออกมาเปิดเผยภาพเรนเดอร์ของ HUAWEI P50 และ P50 Pro Plus ออกมาให้เราได้เห็นกันทั้ง 2 รุ่นแล้วว่าดีไซน์หน้าตาโดยรวมนั้นเนี่ยจะใกล้เคียงกันนะครับแต่ในตอนนั้นเนี่ยดูเหมือนว่าโมดูลของกล้องจะมีขนาดใหญ่นะครับและยังคงว่างเปล่าอยู่ ล่าสุดก็จะมีนักปล่อยข่าวหลุดอีกท่านหนึ่งนะครับได้ออกมาปล่อยภาพชุดใหม่ ซึ่งคราวนี้นะครับจากภาพจะเห็นถึงรายละเอียดกันแบบครบๆเลยว่าไอ้กล้องที่มีเซ็นเซอร์ขนาดใหญ่นะตอนนั้นเนี่ยเจียระไนออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับโดยรวมแล้วเจ้ารุ่นนี้จะมีกล้องทั้งหมดถึง 5 ตัวด้วยกัน แล้วก็จะมีความยาวโฟกัสเทียบเท่าอยู่ที่ 18-240 มิลลิเมตรแปะโลโก้ Leica เหมือนเดิมครับในโมดูลกล้องหลังของตัว HUAWEI P50 Pro Plus จะเป็นลักษณะวงกลมขนาดใหญ่ถึง 2 วงด้วยกัน โดยด้านบนเนี่ยจะเป็น telephoto แบบ Politus นะครับหรือว่า Periscope ซึ่งจะเสริมในเรื่องของกล้องขนาดเล็ก ไม่ว่าจะเป็นเล็กมาก 1 ตัว รวมถึงเล็กอยู่ที่ด้านล่างทั้งหมด 3 ตัวด้วย พร้อมกับวงกลมสีแดงปริศนา คิดว่าน่าจะเป็นเซ็นเซอร์ 3D หรือ iToF นั่นเองสำหรับตรวจจับระยะลึกตื้น ให้มีความแม่นยำมากยิ่งขึ้น จากข้อความที่กำกับไว้ทำให้เราทราบข้อมูลเพิ่มเติมว่ากล้อง Ultra Wide ของ HUAWEI P50 Pro Plus จะมีความยาวโฟกัสเทียบเท่า 18 มิลลิเมตร ส่วนกล้อง telephoto จะมีการซูมได้ไกลถึง 240 มิลลิเมตรครับ กล้องหลังมีค่ารูรับแสงกว้างที่สุดนะครับ ทั้งหมดอยู่ที่ f 1.8 และแคบมาที่ f 4.0 สำหรับ 1 ใน 4 ตัวที่เหลือนะครับ ยังคงไม่สามารถยืนยันได้ว่าเอ๊ะกล้องตัวเหล่านั้นเนี่ยเป็นอะไรเนาะ HUAWEI P50 Pro Plus มีหน้าจอโค้ง ขอบบางเฉียบ 4 ด้าน พร้อมกับกล้องเซลฟี่ที่มีการเจาะรูไว้ที่บริเวณด้านหน้า ปุ่มกดทั้งหมดจะอยู่บริเวณด้านขวาของตัวเครื่อง พร้อมพอร์ตการเชื่อมต่อ USB Type C ดูเหมือนว่าจะไม่มีแจ็ค 3.5 มิลมาให้นะครับ ในส่วนของชิปเซตหรือหน่วยประมวลผลจะใช้เป็น Kirin 9000 น่าเสียดายที่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลเรื่องของการเปิดตัวออกมาอย่างแน่นอนนะครับสำหรับตัว HUAWEI P50 Series ในทุกๆรุ่นนั่นแหละไว้ถ้าหากมีข้อมูลมากกว่านี้จะมาอัปเดตให้ทราบกันสำหรับแฟนๆหัวเว่ยนะครับ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 นะครับ เราขยับมาที่ตัวข่าวสารเกี่ยวกับชิปเซตกันบ้าง เปิดตัวกันแบบเงียบๆสำหรับตัวชิปเซตระดับเรือธงของ Qualcomm อย่าง Snapdragon 780 ที่รอบนี้เนี่ยมาพร้อมกับโมเด็ม 5G ในตัว ซึ่งผลิตบนเทคโนโลยีขนาดจิ๋วครับ คือ 5 นาโนเมตร แบบเดียวกับตัวท็อปหรือว่า Snapdragon 888 สเปคแทบจะขยี้รุ่น High-end เลยก็ว่าได้ โดยจะมี CPU Cortex A78 ที่รองรับ Wi-Fi 6 แล้วก็ 6E รวมถึง Bluetooth 5.2 คาดว่า Xiaomi เตรียมขึ้นแท่นที่จะเป็นเจ้าแรกนะครับ ที่ได้นำชิปเซตตัวนี้มาใส่ในโทรศัพท์มือถือหรือผลิตภัณฑ์ของตัวเอง เจ้าตัว Snapdragon 780 5G จะมาพร้อมกับ CPU ทั้งหมด 8 ตัวด้วยกันครับ โดยแบ่งเป็น Cortex A78 ตัวแรงเนี่ย 2 แกนนะครับ ความเร็ว 2.4 GHz แล้วก็ Cortex A55 ความเร็ว 1.8 GHz และผลิตโดย Samsung นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นเทคโนโลยีระดับ 5 นาโนเมตร แบบเดียวกับชิปเซตเรือธงณปัจจุบัน ในส่วนของ GPU จะใช้เป็น Adreno 642 ที่รองรับ 10 บิต HDR ด้วย ข้างในของตัว Snapdragon X53 ก็จะเป็นโมเด็ม 5G ในตัวนะครับ แน่นอนว่ารุ่นนี้รองรับ 5G แล้วก็ยังมีหน่วยประมวลผล NPU รุ่นอัปเกรด ที่รองรับคำสั่งมากถึง 12 TOPS นะครับ ในส่วนของการใช้งาน AI มากขึ้น แล้วก็ใช้งานได้ไวมากขึ้นด้วยสำหรับสเปคและฟีเจอร์ในส่วนอื่นๆ นั้น คาดว่า Snapdragon 780 5G จะรองรับการถ่ายวิดีโอ HDR 10 Plus 4K และรวมถึงการถ่ายรูปภาพแบบ HDR ได้ด้วยนะครับ โดย Xiaomi น่าจะเป็นเจ้าแรกที่ได้ใช้ชิปเซตตัวนี้ลงมาในผลิตภัณฑ์ของเขา ในช่วงไตรมาสที่ 2 ของปีนี้เราคงจะได้เห็นโทรศัพท์มือถือที่ได้ใช้ชิปเซตตัวนี้อย่างแน่นอนเนาะ มาต่อกันที่ข่าวที่ 3 ครับ Huawei FreeBuds 4i บ้างมาพูดถึง gadget ของทางฝั่ง Huawei บ้าง ใครที่กำลังมองหาหูฟังไร้สายแบบ True Wireless ที่มีฟีเจอร์ที่ค่อนข้างครบๆนะครับ ทั้งระบบการตัดเสียงรบกวนอย่าง ANC รวมถึงกันน้ำกันฝุ่นก็สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเวลาเราใช้งานมันมีเหงื่อมีในส่วนนี้ด้วยก็จะป้องกันในเรื่องของความชื้น แถมยังมีแบตเตอรี่ที่อึดนะครับ ใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง ก็ต้องหันมามองตัวนี้ด้วยนะครับ อย่าง Huawei FreeBuds 4i อันนี้จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ โดยราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ 2,799 บาทเท่านั้นนะครับ ตัวนี้จะมีดีไซน์แบบ 3D Bionic ที่ออกแบบมาให้สามารถที่จะใส่หูได้อย่างไม่อึดอัดนะครับ รวมถึงรูปแบบหูฟังจะเป็นแบบ In-ear Design และตรงก้านของหูฟังก็จะมีระบบสัมผัสควบคุม อย่างเช่นการแตะ 2 ครั้งเพื่อรับสายตัดสาย เล่นเพลงกอเดินหน้าต่างๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ และถ้าแตะค้างก็จะมีการเปิดปิดระบบตัดเสียงหรือ ANC ก็จะมีมาให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้มีฟีเจอร์ในเรื่องของ Wear Detection ที่จะหยุดเพลงอัตโนมัติ เมื่อมีการถอดหูฟังออกจากหูทำให้ผู้ใช้งานเนี่ยไม่ต้องมาคอยกดหยุดเพลงเอาไว้ให้วุ่นวายเนาะแบตเตอรี่ใช้งานในรุ่นนี้นะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานถึง 10 ชั่วโมง ต่อเนื่องกันต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ถ้ามีการเปิดระบบตัดเสียงหรือ ANC จะเหลือเพียงแค่ 6.5 ชั่วโมง และเคสสามารถชาร์จหูฟังใช้งานได้ต่อเนื่องนะครับ โดยใช้งานรวมๆกันประมาณ 22 ชั่วโมงครับ โดยตัวหูฟังใช้งานชาร์จเต็ม ใช้งานได้โดยรวมประมาณ 60 นาที ส่วนเคสหูฟังจะสามารถชาร์จแบตเตอรี่เต็มภายใน 90 นาทีนะครับสำหรับตัวราคาเนี่ยมีการเปิดแล้วนะครับที่ประเทศไทยอยู่ที่ 2,799 บาท มาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเขามี 3 สีได้แก่สีดำ สีขาว แล้วก็สีแดงครับ และจะเริ่มวางจำหน่ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเลยตามร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ นอกจากนี้ผู้ที่ซื้อ Huawei FreeBuds 4i ภายในวันที่ 24 ถึงวันที่ 4 เมษายนก็จะได้รับเคสสำหรับกล่องชาร์จมูลค่า 299 บาทไปด้วยฟรีๆนะครับพูดง่ายคือถ้าซื้อตัวเครื่องในช่วงวันนี้นั่นแหละ จนถึง 4 เมษายนจะได้เคสไป ใครที่สนใจก็ลองไปดูเครื่องจริงดูก่อนนะครับ แล้วก็ไปลองจับจองเป็นเจ้าของกันได้นะครับและนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วเขาเดี๋ยวเราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย